พักเรื่องของแตงโมครับมาดูเรื่องของปากท้องกันบ้างเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ราคาพลังงานหรือว่าน้ำมันก็แพงครับหลายๆอย่างก็ปรับตัวสูงขึ้นวันนี้ถ้าดูการส่งสัญญาณของนายกรัฐมนตรีนะฮะจะมีมาตรการในการช่วยเหลือกลุ่มต่างๆออกมาเพิ่มเติมนะฮะกลุ่มแรกที่จะมีการช่วยเหลือก็คือพวกกลุ่มบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็กลุ่มเปราะบางนี่แหละครับนายกมอบหมายให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องไปพิจารณานะครับเรื่องของการ ลด ค่าพลังงานหรือว่าลดค่าครองชีพสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนนะฮะเช่นก๊าซหุงต้มค่าไฟ ต่างๆเดี๋ยวจะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ฮะหน่วยงานต่างๆกำลังหารือกันอยู่ว่าพวกบัตรคนจนกลุ่มเปราะบางเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเนี่ยจะมีมาตรการอะไรออกมานะฮะรอดูครม.อังคารหน้าขณะเดียวกันนะฮะเรื่องของน้ำมันเบนซินรถรับจ้างต่างๆจะมีมาตรการออกมาเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ว่าใช้มาตรการไหนสำหรับรถรับจ้างต่างๆรถจักรยานยนต์รับจ้างต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเบนซินเพราะว่าเบนซินมันสูงมากนะ ก็ต้องมีมาตรการออกมาเหมือนกันรอดูอังคารหน้าเช่นกันนะครับขณะเดียวกันเกษตรกรครับพี่น้องเกษตรกร ปุ๋ยแพงอาหารสัตว์แพงนะครับตอนนี้มีการสั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กระทรวงพาณิชย์สสช.นะฮะไปดูหามาตรการในการช่วยเหลือแก้ปัญหาเรื่องของปุ๋ยและอาหารสัตว์แพงนี่เป็นมาตรการที่จะมีขึ้นก็คาดว่าครม.อังคารหน้าหรือสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนนะฮะ โอเคพักเบรกก่อนส่วนใครจะตามคดีคุณแตงโมตามต่อได้เลยนะครับ